กนไนนะคุกะยก,กันเตะกนหยัดเก็บเตะมาเก็เอ้อพอสอยละมาพีา่น้องมากินข้าวป่าแซบกินกับสติกระปู๋จำเจียวมาควิดหาอยู่หาก,กินจะค่อยกบกามาด้วนคนได้บ้างตัวนึงแล้วกกะไนตัวนึง วายเน่ลูกลางแน่นกนนะ็หอได้แน่ทุกคนะว่อเฮาได้ปั่นพูดกันแล้วนะทุกคนก็จะได้เอาพูดนะวันนี้สุขสบายดีแลวสวัสดีเพื่อนเพื่อนเอฟซี FC, ทั้งชาวไทยชาวลาวรวม,รวมทั้งชาวต่างประเทศน้ำเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้คอยยินพาพาทุกคนขึ้นป่าหากินนะทุกคนอว่อไปน้ำกันอยู่สามคน งานพันเติมพันทองคำคือเกา่าฮาก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อย,อยคือส่องสุพรรณบ้านเด้อทุกคนเด้อไปพากันไปเลยนะพุะ่นหลเขอปลาหาอยู่หากินบางทีพบกุมให้ฮะก็จะฟกเขาะยิงนูวายการเครียดไปนำ้ำ วจะเอาสีได้ยังติดตามกันน้ำปัดไปน้ำกันสีโชคสีมานสีใดเส้นสทางสีง่ายสียากเบิ่งไปนกันเด้ทุกคนเด้อเพราะว่ายามนี้ก็ยามแล้งนี่ที่ตม้มนี่คือจะมี้ทุกคนอาจจะมีดินทรายฮั้นที่ฝุ่นละอองกุ้มๆเลยนะทีมงานเ่าก็มาแล้ว คอยดียางลัดทีมงานทำอยู่นี่นะเขาจะได้โค้งมามาแล้วคอยไดได้แยกกันครับทีมงานทีมงานคอยขี่รถเท้นเนอเลยนะนี่คอยดิได้เลาะบึงกุ้งไห่ที่เห่า,าเห็นในคลิปก่อนนั้น่ามากทีุ่กเลยรือบอ แล้วก็กระชิญย่างหลบตทางนี้เลยนะหลบไปเบิ่งว่าเขาชิ้ได้ยังในตอนเช้าตอนบ่ายมานี่หลบเบิ่งยิงนกยิ้งก็เหาะแล้ลุ้นไปื่อกันเดินทุกคนเด้อทุกคนถือว่าก็มาฮอดกุ้งให้แล้วนะ นี่คือบิ่งบนก็จะเอาฝักยิ่งเกียงเปล่ะความสิบ้ได้เฟิร์กแล้วทุกคนนี่จะก็สีเลาะกลับกึ้นไปหาทีมงานคือสิคํานี่ฮะบนทีมงานเขาอยู่ กรจยอย่งเลยนะมีนกกบทึกวันนี้มีแต่ลุ้นน้ำทิมงงานเท่านั้นผ่านเติมกับพันธุ์ต้องคำพ้นเป็นจะได้อย่างชูก,งกันกนกินส่นคอยเลยถือว่าส่วนคอยนี่คือถือว่าบริได้อย่างเลยนะ lưng tản lèng nhìn nùu Cần... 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 lại... hả, bâng... à... cắn quay để há để... nhìn đó, để sơn lai thả lọ hà kiệt là gì đấy? Kiệt tản lèng. Buổi gì đấy lát nhìng, từ cáp lên nè mọi สุดนี้เราเใ็กวายก,ก็เจ้าิงก่อนลือก็น่ยงยงยูทุนแต่ว่าก็หลักละ,ะ,ะก็กะกะแตน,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 นะน,น,นในหักบนละทุนเานีเลยไไก่นบดถือไงไก่ที่ทุนเท่านี้ประมาณหกเจ็เมตร ไก่คัันคอยก็ยังะไดงชำนาญอยทุนนะฮะเวียดนามยี่ห้องเป็นคอยก็ได้แต่ระยะชำนันถือว่าคอยต้องได้ฝึกฝนสีมือตัวเองให้ดีกว่าแต่ก่อนคือสีมือคอยคือปัจจุบันนี้โอกาสที่จะได้ อาหารการกินนี่น้อยทุกคนแต่พอใอจมักก็เลยมากเนี่ยใครคอยสิชวนทีมงานคอยลงการเก็ตก,ก้อนอะไรแถวทีมงานคอยลงการยิงหนูก็ะเสียหาะลาะยิงหนูถ้ายิงหนูก็อกับเนี้ยนะฮะมรดุลรั้วหนังสติกเวียดนามนี่ก็พอได้กินนะ คนหะนึ่งคนมาระยะจอๆนะยิงต้องได้ใช้เลเซอร์ถ้าเราใช้เลเซอร์ทำไมคมอยิงบุกติดตามเป็นกานพบกัน,นอยูงานบอลทีมงานเท่าตัวควายกระยางมากไก่หอดทีมงานคนนะ่ เลยนะทุกคนาไปเลืกวีกดีโอเลยทุกคนเลยเนี่ยทางไกลเลุ้นไปทำกันเด้อว่าทีมงานเฮาสิได้ยังเห็ดการณ์แรงเลยแต่ว่าตอนนี้ก็พอดีมืดแล้วเลยใส่ไฟละลุ้นไปทำทีมงานคอยสิได้ยังน,น ได้นกรือได้กระหอกได้ยังติดตามไปทํากันเด้อทุกคนเมื่อสภาพพาัคำเด้วได้ยังเลยอยาเข้าหอเ็ดหบหอบนี้ทุกคนเอ้ยจำแจวได้ะตัวทีมงานเท่ากับจะย้ายบอลเลยทุกคน นายพิงหิ่งบอลหิงหนูบอลคุ้นแหละสุพหดนน้อยบอลคุ้นหิงหนูได้สามตัวคือคลิปก่อนเลยทุกคนพอทีมงานห้าวกะม่ได้อาหารอย่างนี้รุนเหมือนกันทุกคนมาห้าไปเอาชีิได้อย่างทกิเลนทีมงานห้าก็มาห่อแล้วก็ดังฟืนดังไฟเลยทุกคน เอกจี้กระปูนะเพราะว่าถ้าหนูกินบางแหนกับมันเดินมัน่่นโอ้เดินนานออกหนูเบืจะเข้าไปไดนทุกคนขันทายอยู่ฮันผัดจาการเคยดนะเคยดกระห้องอยู่ได้ทุกคนพอจะปักเปกปกปครับทีมงานเราคือเห็นทุกคนเอ้ย่านทองคำกับเงาอยู่ ามสภาพท่านเติมกับมดลลยเพ็นวะรอบนี้นีปูกอนมืนชาว่ากันไหมมันมันมุกถือว่า เป็นครั้งที่สองนะทุกคนนะตั้งแต่เข้าป่าหาอยู่หัวก,กินมานี่จีกระปูเนี่ยสุดก่อนค่อยมากับพันเติมสุดก่อนจีกระปูชุดนี้มาสามคนก็ถือว่าจีกระปูตามเคยค่อยก็ไปพบกูให้ก็ไปพบยูได้ทุกคน แต่ไปพบมีแต่แต่บอนเขาท่าทุกคนจุดแฟนมีแต่ลุ้นการเคล็ดนี่แหละทุกคนได้รก็เอาบุได้แล้วก็ายาเอาบุได้เอ,อาออผมนี่มาพี่น้องมาเปน เข้าป่าเซรบจกินกับตีกระปูใช่จำเจียวมาควริบข้าข้าข้าถือว่าสุกเรียบร้อยแล้วกระปูเฮามาเด้อทุกคนแซ่บแซ่ดดกันเข้าป่า หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ได้สิได้ต้มกาแฟนะทุกคนถือว่อา,าการมันนี่กันหานอยู่นะทุกคนทีมงานทากันในนัวตัวนึงแล้วก็ บางตัวนึงกับนกล่างตัวนึงอีกให้สามัวทุกคนเดี๋ยว,วทีมงานเขาก็กลางเต้นแล้วนะทุกคนอาจจะได้พักผ่อนเอาตานะเพราะมืดเาาช้าทีได้เป็นฝึกกลุ่มให้ต่เช้า ันนี้รได้พักนอนพักผ่อาแห้งนะทุกคนมื้อเช้าพบกันไหมทุกคนคนนาตนอนก่อนเพราะมันดึกแล้วนี่บ่ายโมงนมื้อเช้าพบกันใหมทุกคนเลยโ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 ยเวดเจนสัยนเจนมี ถตอว่าทีมงานเขาก็สิได้ไปรัดอยู่กงมให้นะทุกคนแต่เช้าๆทางพันเติมพันทองคำกันก็นนิได้เอารถจักรมาันนี้พอว่าคอยยืดลุ้มก้มือใชได้ครับรถจักไปมัดกงไห้ก่อนแต่ทานายแจงเพื่อรัดกองของเขากระไนกระแตนกครรับบเียยหมดทุกอ่างอืานพบกันที่กงไห้ไปแล้วทุกคน ทางาก็าุกให้เลยนะไปไปพรรพอมกันก็มาหอดเส้นทางเขากุกให้เลยนะทุกคน,นก็ได้จอดรถแล้วก็สิยัย้างเข้าไปเพราะว่าเส้นทางเข้าไปไม้ลาย ลดคอยประตำเนี่ยงานเกิดสิ่งที่บบคาดคิดกินมาเลยปลาอันนี้ย่างเข้าไปเอาต่างเละหายิ่งเลยทุกคนติดตามไปดงกันเด้อดอว่าคอยกับมอดกองมาให้แล้วนะทุกคนนี่กง cho hết chung hoặc nhìn hoặc nhìn họ Hãy subscribe cho nhìn họ. Mì Gõ nhìn nhìn อะไรกันฮะซีด hmm ้าก็ที่นี่แหลทุกคนติดตามกต่อไปเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเลยทุกคนเดี๋ยวหันเหตุขอตกเลยทุกคน ด,ด,ด,ดูดูกันคนสีได้โตบ่เพราะว่ายิงก็ะห้อนี่โมั่นใจว่าสีได้เลยบ่จำเลยทุกคนประมาณสี่เมตร แลนมานี่แหละทุกคนยิงตกนี่แลนไปเชิงนั้นทุกคนแลนไปเชิงโอ้เหแล้ทุกคนแลนแล้วเหนแลนแล้ทุกคนแล้ตายป๋อตายแล้ทุกคนท่านทุกคนนั้น ngair nanti kon nah orangnya kita ya kon nih oh man-man ini saya tulis di bawah malah malah oke mau kita nhọc những hao đi kon con, เดีว่ามันสายแล้วเจ็ดโมงป่ายแล้วเราจะได้กลับแล้วมันเนี่ยเดอว่ามาเนี่ยเขาได้ยิงกระแตะแล้วทุวกคนกระแตตรงนีทุกคน นะก,ก็ไหนนะคุณเกษตรคนหยัดเก็บแต้มเทุกคนเ้อพอสวยละอ่ะถือว่าหาอ,อยู่หาก,กินค่อยกับหมานเด็กคนได้บ้างตัวนึงแล้วก็บก็ไหนตัวนึงถุไวยแน่ก๊กลางแน่ก็ห้องเด้นแน่ตัวนึงทุกคนถือว่าเราได้ปั่นพูดกันแล้วนะทุกคน ก็สิได้อาบุญมาเนี่ยเก็บมาเลยถือว่าการไปหาอยู่หากินคอยมาเนี่ก็ได้นะทุกคนได้หนูเนี่ยกระหอกเนี่ยกระายพร้อมสำหรับคลิปนี้ก็คอยกระสีจบเพลงสวัสดีนะทุกคนขอขอบคุณขอบใจนะ้ำเอฟซีที่ติดตามและชมวิดีโอนี้ตั้งต้นจนจบ แต่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแห่งคิดแห่งใจในการเฮ็ดคลิปเด้อทุกคนเด้อขอขอบเจอหลาย